ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ วันนี้ลุงเด่นจะมาแนะนำ เมนู เป็นกับแกล้มครับช่วงสงกรานต์ใครมีหมูเหลือหรือว่ามีเนื้อเหลือครับลองทำดูนะครับง่ายๆแต่ว่าอร่อย ใครไม่ชอบดิบก็เอาไปทอดก็กินกับผักก็อร่อยครับหรือไม่ชอบกินทอด เอาไปแกงใส่ฟักปังผักปังนี่อร่อยนะแกงใส่แหนมหมูครับ หมูว่าเราหมูปลอดสารมันจะเขาไม่ใส่สารเนื้อแดงสีประมาณนี้นะครับก็มีหนังหมูต้ม แล้วก็ มีแค่สามสี่อย่างครับ ข้าวเหนียวแช่น้ำหน่อยเกลือ กระเทียม เอ่อนี่เป็นกระเทียมไทยครับก็เลยแกะเปลือกยากผมก็เลยตำทั้งเปลือกเลย ถ้าเป็นกระเทียมจีนนี่ ถ้าเป็นกระเทียมจีนนี่แกะเปลือกหน่อยพอพอเสร็จก็ใส่ถุงเอาพริกใส่ทำง่ายๆนะครับก็ครับ เกลืออุ้ยเกลือเกลือทั้งหนังไงแหละครับใส่ด้วยกันเลยเนี่ย ครับเกลือกับหนังใส่ไปด้วยกันเลย คนจนเข้ากันนะครับต้องใช้เวลาคนนานหน่อยนะครับ คนมึนๆนะครับ แหนมหมูจิ้นส้มหมูครับ ใส่แต่เกลือกับผงชูรสนะครับ แล้วก็กระเทียม ข้าวนะครับจะทำจะทำให้มันเปรี้ยว ทำให้มันเปรี้ยวนะครับใส่ด้วยกันเลยเดี๋ยวมันจะแห้งเกิน กระเทียมใส่หมดเลยครับ กระเทียมยิ่งเยอะยิ่งดีผมว่านะ มันจะทำให้ มันมันเป็นมาแล้วมันหอมอ่ะแล้วมันก็เปรี้ยวไว ครับ มันจะช้ากับกระบวนการคนนี่นะครับ ต้องให้เกลือนี่มันเข้าไปทุกอนูของเนื้อมันถึงจะ ทำให้แหนมของเรามันเป็นก็ นี่ครับ ป่าเวนี้ปีใหม่เมืองนี่ จิ้นส้มหมูนี่ทำกันเกือบทุกบ้านนะผมว่า สูตรแม่อุ้ยปออุ้ยมันทำไว้ครับ มันจะเอา กินแก้มข้าวก็กับข้าวก็ได้แก้มเหล้าแก้มเบียร์ได้หมดครับแหนมหมู ทำง่ายๆครับนะเดี๋ยวผมขอตัวคนก่อนครับใช้เวลาคนประมาณ นานหน่อยนะครับเอาให้มันเข้ากันดีๆครับ ลองไปทำดูนะครับ เดี๋ยวขอตัวคนก่อนครับเดี๋ยวมันนานเกิน ครับนี่ครับ คนจนคนจนเข้ากันนะครับบางทีเขาถามผมมาว่า ลุงเด่นทำไมไม่บอกว่าใส่หมูหนึ่งโลใส่เกลือ กี่ช้อนโต๊ะใส่อะไรอย่างเงี้ย ขนาดผมไปทำตามเขามันยังกินไม่ได้เลยครับมันเปรี้ยวไปเค็มไปหรือว่าอะไรไปอ่ะ ดังนั้นเราต้องขยันทำทำไปเรื่อยๆมันเราจะรู้จังหวะของเกลือของน้ำปลาของอะไรเองครับก็ จริงๆมันชิมได้นะชิมนิดๆแต่ว่ามันเค็มไหมอะไรอย่างเงี้ยแหนมเนี่ย ถ้าว่าเค็มไปมันก็ตอนกินไม่อร่อยมันก็จะไม่เปรี้ยวจืดไปก็เสียอีกครับต้องให้พอดี ต้องขยันทำนะครับนี่ครับแหนมหมู เดี๋ยวก็ตักใส่ถุงเอาพริกยัดใส่เข้าไปก็ ผมชิมนะครับเมื่อกี้ผมเติมเกลือไปอีกรอบอีกนิดนึงเติมผงชูรสลงไปนะครับก็ใช้ได้เลยครับนี่ครับ แหนมหมูสูตรลุงเด่นครับ เดี๋ยว ผมจะแพ็คใส่ถุงให้ดูเลยนะครับ ครับ เวลาทำเสร็จก็แพ็คใส่ถุงเลย มันไม่เห็นกล้องไม่เห็นมั้งนี่ อร่อยครับมันทำมันอร่อยกว่าในตลาดนะเพราะเราใช้หมูสดแล้วก็หนังหมูของเรามันก็หมูสด ครับ พริกไปสองเม็ดใครชอบเผ็ดก็ ไว้กินตอนนั้นเลย ครับ ทำง่ายๆครับ ครับ ช่วงนี้มันร้อนเมษา เก็บไปสองคืนก็ นะครับ เก็บไปสองคืนก็เหลือกินแล้วครับพอดีพอดีเป๊ะเลย นะครับ ทำไว้ ครับ แหนมหมูครับ ทำง่ายๆครับลองทำดูนะครับ ครับครับ ก็ลงทุนไปซื้อหมูอยู่ ร้อยสามสิบบาทนะครับพริกเรามีกระเทียมเรามีนะครับเกลือเรามีก็ได้อยู่สิบสองอันสิบสามอันมาครับ อันเล็กบ้างใหญ่บ้างถ้าถ้าเอาเอาแต่อันใหญ่ก็ได้เยอะเหมือนกันครับนี่อันใหญ่ ครับ นี่ครับอันใหญ่ อีกสองวันก็ อร่อยเลยครับถ้าไม่ชอบกินดิบก็เอาไปย่างไฟนะครับ หรือไปทอดก็ได้ครับห่อใบตองครับอร่อย แหนมหมูสูตรลุงเด่นนี่ ผมว่าอร่อยนะ นี่ครับเอาไปกินสงกรานต์ครับเดี๋ยวกลับบ้านย่า ไปดำหัวไปรดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่ก็เอาไปฝากเขาได้ครับนี่ครับลองไปทำดูนะครับสองวันช่วงนี้อากาศร้อนเป็นได้เลยครับ โอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับวันนี้มาทำแหนมหมู